ค่ะนักเรียนมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้นะคะ teacher จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ค่ะก็เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับพุทธศาสนสุภาษิตกันนะคะ เราก็ต้องไปดูศึกษาตัวชี้วัดกันก่อนนะคะว่านักเรียนจะได้อะไรบ้างในการเรียนเรื่องนี้นะคะ ตัวชี้วัด แสดงความเคารพพระรัตนตรัยและปฏิบัติตามหลักโอวาท3ในพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ ต่อไปจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนสามารถอธิบายความหมายและข้อคิดจากพุทธศาสนสุภาษิตได้ ข้อที่ 2 ก็คือเห็นคุณค่าของพุทธศาสนสุภาษิต ข้อที่ 3 นำข้อคิดจากพุทธศาสนสุภาษิตไปปฏิบัติและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเรียนกันนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงอะไรนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตก็หมายถึงคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาที่ได้กล่าวไว้สั้นๆ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนะคะ และเพื่อเป็นข้อคิดหรือคติเตือนใจ ให้ชาวพุทธนำไปประพฤติปฏิบัตินะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องทะทะมาโนปิโยโหตินะคะ หรือว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
น้องๆที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้เราจะได้มาทำความรู้จักกับพุทธศาสนสุภาษิตที่น่าสนใจกันนะครับ
สำหรับพุทธศาสนสุภาษิตนั้นน้องๆก็ได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่ระดับชั้นป.1 แล้วนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับพระคุณของพ่อแม่และการกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ พุทธศาสนสุภาษิตคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาที่เป็นข้อความสั้นๆให้ข้อคิดคติสอนใจที่เราควรนำมาปฏิบัติ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆเคยแบ่งสิ่งของให้ผู้อื่นบ้างไหมครับ อาจจะเป็นการแบ่งขนมให้เพื่อนๆ การให้ยืมยางลบ หรือว่าน้องๆเคยนำเงินนำสิ่งของไปบริจาคกันบ้างหรือเปล่า ลองเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าน้องๆได้เคยให้หรือแบ่งปันสิ่งของอะไรกับผู้อื่นบ้าง ที่น้องๆได้ตอบคำถามกันไปเมื่อสักครู่นั้น เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนสุภาษิตที่เราจะเรียนกันในวันนี้อย่างมากเลยครับ สำหรับพุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ก็คือ ทะทะมาโนปิโยโหติ ที่แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก นั่นก็คือการที่เราให้สิ่งที่ดีเป็นประโยชน์กับผู้อื่น ผู้ให้ก็ย่อมที่จะได้รับความรัก ความพอใจอยู่เสมอ เหมือนเหตุการณ์ที่น้องๆจะได้เห็นต่อไปนี้ เรามาดูเรื่องราวของเพื่อนๆกันครับ ว่ามีหลักพุทธศาสนสุภาษิตอะไรมาบอกเพื่อนๆบ้าง
ว้า ลืมเอากระเป๋าดินสอมา แย่จัง เพลิน เธอลืมเอาดินสอมาหรอ เราให้ยืมเอาไหม จริงเหรอจินดา ขอบคุณนะ จินดาใจดีจัง เรามีดินสอหลายแท่งเลย ให้เพลินยืมได้อยู่แล้ว แต่ว่าไส้ดินสอเราหมดพอดีเลย เพลินต้องไปขอไส้ดินสอจากคนอื่นแล้วล่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวเราไปยืมคนอื่นก็ได้ เมื่อกี้เห็นที่โต๊ะเพนมีไส้ดินสออยู่ เดี๋ยวเราไปขอเพนก็ได้ เพน เราขอไส้ดินสออันนึงได้ไหม
ไม่ได้หรอก เราเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย ให้เธอไปอะนะ เดี๋ยวคนอื่นก็มาขอเราอีก ไม่เอาด้วยหรอก อยากได้ก็ไปซื้อเอาเองสิ
แต่ตอนนี้เข้าเรียนแล้ว เราจะไปซื้อยังไงล่ะ เธอไม่ให้ เราไปขอคนอื่นก็ได้ เต้ย เต้ย มีไส้ดินสอไหม เราขอหนึ่งอันสิ
ได้สิ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราให้หลายๆอันเลย
ขอบใจนะเต้ย เมื่อกี้ไปขอไส้ดินสอเพน เพนไม่ยอมให้เรา
วันนั้นเราก็ขอยืมดินสอสีก็ไม่ให้ยืมเหมือนกัน ช่างเขาเหอะ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา พักกลางวัน ออดดังขึ้นถึงช่วงเวลาพักกลางวัน เด็กๆต่างพากันไปที่โรงอาหาร และวันเพ็ญนั่งกินขนมอยู่คนเดียวอย่างเอร็ดอร่อย
อ้าว วันเพ็ญนั่งทำอะไรอยู่คนเดียวน่ะ โอ้ เธอเอาขนมมากินตั้งเยอะเลย เราขอกินอันนึงสิ
ไม่เอาหรอก นี่ขนมเรา เราไม่ให้หรอก อยากกินก็ไปซื้อเอาเองสิ
ขอขนมชิ้นหนึ่งแบ่งให้เพื่อนก็ไม่ได้ ตอนเราไปขอไส้ดินสอก็ไม่ยอมให้ เราไปขอเต้ย เต้ยยังให้เราตั้งหลายอัน ไปกันเถอะ เราไม่อยากยุ่งกับคนแบบนี้เลย นั่นเต้ยกับจินดา เราไปหาสองคนนั้นดีกว่า
นึกว่าหายไปไหนกัน มานั่งอยู่ที่นี่เอง
เฮ้ เต้ย จินดา กินขนมอะไรกันน่ะ น่ากินจัง พวกเรากินด้วยสิ
ได้สิพลอย เพลินกับพัดก็มากินด้วยกันนะ แม่เราทำข้าวต้มมัดมาให้ตั้งหลายอัน โห เต้ยกับจินดาใจดีจัง แบ่งขนมให้เรากินด้วย
เธอสองคนใจดีจัง คราวหน้าเราจะเอาขนมมาแบ่งให้กินนะ ไม่เหมือนวันเพ็ญเลยอ่ะ เราขอขนมชิ้นเดียวเองก็ไม่ให้ มีขนมมาตั้งเยอะ เป็นคนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่รู้จักแบ่งปันคนอื่นเลย เราไปเล่นกันที่สนามเด็กเล่นกันเถอะ
ในระหว่างที่พัดพลอยเพลินจินดาและเต้ยกำลังเล่นกันที่สนามกันอย่างสนุกสนานวันเพ็ญเดินเข้ามาและขอเข้ามาเล่นด้วย
เพื่อนๆ เราขอโทษนะ ที่ไม่แบ่งของให้พวกเธอน่ะ ต่อไปนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เราขอเล่นด้วยคนได้ไหม
เพื่อนๆให้อภัยวันเพ็ญเถอะนะ ไม่เป็นไรหรอก มาเล่นด้วยกันเถอะ
หลังจากนั้นเด็กๆก็ชวนกันไปเล่นอย่างสนุกสนาน
น้องๆเห็นไหมครับว่าผู้ที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือและชอบให้สิ่งของกับคนอื่นเสมอ ย่อมที่จะกลายเป็นที่รักของทุกคน ถ้าน้องๆอยากจะเป็นแบบเต้ยและจิน น้องๆต้องเป็นผู้ให้นะครับ ผู้ให้ก็คือผู้ที่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งมีทั้งการให้เงิน ทอง สิ่งของเครื่องใช้ และการให้ทางจิตใจ เช่น การให้กำลังใจ ให้ความรู้ ความคิด การให้ความช่วยเหลือ การที่เรารู้จักเสียสละทรัพย์ สิ่งของหรือความรักให้แก่คนอื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงิน ข้าวของเครื่องใช้ การช่วยเหลืองานของพ่อแม่ มีน้ำใจให้กับคนอื่นๆ รู้จักแบ่งปันของเล่นของใช้ให้กับพี่น้องและเพื่อน สิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้รับสิ่งเหล่านี้เกิดความสุขกาย สุขใจ มีความสะดวกในการดำเนินชีวิตมากขึ้น บุคคลเหล่านี้ก็ย่อมที่จะระลึกถึงผู้ให้ด้วยความรู้สึกที่ซาบซึ้งใจในน้ำใจที่ผู้ให้มอบให้ ดังนั้นผู้รับก็ปรารถนาที่จะมอบความรักกลับไป ทำให้ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนอื่น และย่อมได้รับการยกย่องสรรเสริญจากคนอื่น เพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เหมือนกับพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า ทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนั่นเองครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
มาถึงกับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ นั่นคือกิจกรรมรู้ถูกรู้ผิด ให้น้องๆพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่า ข้อความใดกล่าวถูกต้อง และข้อความใดกล่าวไม่ถูกต้องบ้าง เมื่อทำครบทุกข้อแล้ว อย่าลืมตรวจสอบคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะครับ พุทธศาสนสุภาษิต คือนิทานที่เล่ากันโดยทั่วไป ทะทะมาโนปิโยโหติ แปลว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก พัดขโมยเงินของน้องไปให้เพื่อนยืมใช้ ถือว่าเป็นการให้ที่ถูกต้อง จินดารู้จักแบ่งขนมให้เพื่อนๆ จินดาจึงเป็นที่รักของทุกคน
การสอนหนังสือถือเป็นการให้อย่างหนึ่ง
ตอบกันครบทุกข้อแล้ว ทีนี้เราก็มาตรวจสอบคำตอบกันนะครับ ว่าข้อใดบ้างที่กล่าวถูก และข้อใดกล่าวผิด เรามาเริ่มที่ข้อความที่กล่าวถูกต้องกันก่อนนะครับ ข้อความที่กล่าวถูกต้องคือ ข้อ 2 4 และ 5 ครับ ข้อ 2 ทะทะมาโนปิโยโหติ แปลว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เป็นข้อความที่ถูกต้อง เนื่องจากทะทะมาโนปิโยโหติ แปลว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของทุกคน เนื่องจากเป็นผู้ที่รู้จักเสียสละเพื่อคนอื่น มีน้ำใจ มีเมตตากรุณา สิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้เป็นที่ยอมรับที่ชื่นชมของทุกคนครับ
ข้อ 4 จินดารู้จักแบ่งขนมให้เพื่อนๆ จินดาจึงเป็นที่รักของทุกคน เป็นข้อความที่ถูกต้อง เนื่องจากการที่จินดาเป็นคนที่รู้จักให้ รู้จักแบ่งปันสิ่งของกับคนอื่นนั้น ย่อมทำให้คนอื่นเห็นความดี คนดีก็จะเป็นที่รักที่นับถือของคนทั่วไปนะครับ ข้อ 5 การสอนหนังสือถือเป็นการให้อย่างหนึ่ง เป็นข้อความที่ถูกต้อง เนื่องจากการอบรมให้คำสั่งสอนให้ความรู้แก่คนอื่น ถือเป็นการให้ที่ยั่งยืน และเป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้รับและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยครับ
สำหรับข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องนั้นก็คือ ข้อ 1 และ 3 ครับ ข้อ 1 พุทธศาสนสุภาษิตคือ นิทานที่เล่ากันโดยทั่วไป เป็นข้อความที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากพุทธศาสนสุภาษิตนั้น หมายถึงสุภาษิตที่เป็นข้อคิดเตือนใจที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เพื่อสอนให้ละเว้นความชั่วทำแต่ความดีครับ ข้อ 3 พัดขโมยเงินของน้องไปให้เพื่อนยืมใช้ ถือว่าเป็นการให้ที่ถูกต้อง เป็นข้อความที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากการให้ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่การขโมยเงินของผู้อื่นเพื่อนำไปให้คนอื่นนั้น ถือเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น และผู้ที่รับยังไม่มีความสุขที่ได้รับเงินที่ขโมยมาด้วยนะครับ ฉะนั้นเราควรให้ในสิ่งที่เหมาะสม และเราสามารถให้ได้จะดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สำหรับพุทธศาสนสุภาษิต ทะทะมาโนปิโยโหติ ที่หมายถึงผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ และก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตของเราได้ แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งพุทธศาสนสุภาษิตที่เราจะเรียนรู้กัน ต้องกลับมาเจอกันในครั้งหน้าแล้วล่ะครับ รับรองว่าเป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่มีประโยชน์เช่นเคยสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ไปพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสนุกไหมคะในการเรียนเรื่องทัทธมาโนปิโยโหตินะคะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเสมอนะคะการเป็นผู้ให้ก็คือการรู้จักเสียสละแบ่งปันหรือให้ความช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหมคะเป็นการแสดงออกถึงความมี จิตใจที่เมตตาโอบอ้อมอารีนะคะอย่างเช่นอะไรเมื่อกี้ที่เราดูไป อย่างเช่นการให้อาหารให้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือผู้ที่รู้จักเสียสละและก็แบ่งปันนะคะ ต่อมาในเมื่อเราเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ teacher ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 30 ถึง 31 นะคะตัวนี้ก็คือแบบฝึกหัดของเรื่องที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนไปเพราะว่าถ้า teacher ให้นักเรียน หลายหน้ากลัวว่านักเรียนจะทำไม่ทันนะคะเรื่องทัทธมาโนปิโยโหตินะคะเราก็จะไปทำในอาทิตย์หน้านะคะพร้อมกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ